เคยน้อยใจชะตาชีวิตตัวเองไหม จริงปะ
ไม่น้อยใจพี่
อะไรทำ
เราเลือกเกิดไม่ได้ เลือกเกิดไม่ได้เลยพี่หนูไม่เคยน้อยใจอะไรเลย
เหรอ ทุกข์มากที่สุดในชีวิตคือเรื่องอะไร
เรื่องแม่
อ๋อ แต่มันก็เป็นความหวังเดียวเช่นเดียวกัน
ใช่พี่ คนอื่นไม่มีกินเขาก็ทุกข์แล้วพี่หนูไม่มีกินหนูอยู่ได้
ถ้ามีคนมาบอกว่าชาตินี้ยังไงเองก็ไม่เจอแม่เจอพ่อหรอก ชีวิตนี้จะมีความหมายต่อไปอีกไหม
หนูต้องเดินต่อพี่
ทำไมล่ะ
เราไม่มีพ่อแม่แล้วหนูโตมาแบบไม่มีพ่อแม่หนูก็ต้องไปต่อได้ หนูต้องเอาตัวเองไปให้ได้อะ
อะไรที่ทำให้ เมย์ยิ้มได้กว้างหัวเราะเอิ๊กอาร์กได้ทุกวันนี้มีไหม
มีพี่แต่ว่ามันแค่ข้างนอก ไม่มีใครรู้ข้างในหนูเลยพี่
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้